สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับกับรู้ก่อนใครนะกับวันนี้เป็นชุด G-EB03 นะครับ วันนี้มาใน can ของ Link Joker นะ G-EB03 เนี่ยจะออกมาเป็นกล่องเนะมีทั้งหมด 3 แบบนะครับ 02 กับ 03 เนะของซูกับของ Stargate ก็จะปนกันนะครับ ในกล่องของ Link Joker เนี่ยก็จะมี Link Joker ทั้งหมด 22 แบบเนะปนกับ Great Nature นะครับมาดูกันเลยดีกว่านะ ใบแรกนะครับเป็น reprint นะ Biting Deleter Jiva นะครับ ทั้งหมดนี้เอามาจากการ์ดภาษาอังกฤษนะเผื่อบางใบพูดผิดพูดถูกยังไง ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็คอมเมนต์บอกแก้ไขอะไรอย่างนี้ ก็พร้อมจะรับฟังนะ บอกกันได้นะ บอกกันดีๆนะไม่เอาแบบมาว่าว่ากันนะ พูดกันดีๆ บอกวินาทีไหน ผิดอะไรยังไงบอกกันได้นะครับ ใบแรกนะ
Okay.
Biting Deleter Jiva นะ ใบนี้ reprint ออกมานะจากชุด CMB 01 นะครับ เมื่อ unit นี้ boost vanguard ฝ่ายตรงข้ามอยู่ในสภาพ delete เอาใบนี้เข้าใต้กองได้นะแล้วก็ได้หงาย damage แล้วก็ให้ฝ่ายตรงข้ามเลือก drop ได้ bind ด้วยนะ แต่ถ้าใบนี้ไปอยู่ใน deck ที่เป็น Link Joker ธรรมดานะ ก็ boost เอากลับเข้ากองได้เหมือนกันนะ แต่เงื่อนไขอื่นๆ ไม่ได้ทำงานนะ คิดว่าเอาเป็นใบวน trigger ใส่ไว้ Link Joker ใส่อื่นๆก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิด delete ก็จะได้ผลตามมาอีกด้วยนะ โอเค อ่ะ ต่อไป Star Vader Megalanic Stream อันนี้เป็นฮิลนะ เหมือนในซีรีส์ของ CP13 เลยนะครับ เมื่อถูกทิ้งเป็น cost ของ G Guardian เนอะบายตัวเองกับบายอีกใบหนึ่งจะได้ soul หรือว่าได้หงาย damage เนอะเลือกได้อย่างเดียวนะครับ ต่อไป High Pressure Star Vader Americium เนอะเป็นชาติเนอะอเมริเคียมเนอะอเมริกันแน่ๆเลยนะเมื่อใบนี้ลงสู่ช่อง rear นะ ถ้า vanguard ติดชื่อ Chaos นะครับ และฝ่ายตรงข้ามมีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่นะจนจบ turn นี้การ์ดนี้จะได้บวกพลัง 5,000 นะ ถ้าเกิดจำนวนที่ถูกล็อกของฝ่ายตรงข้ามมี 3 ใบก็จะได้บวกอีก 5,000 ถ้าล็อก 3 ใบได้หมื่นถ้าล็อกใบเดียวได้ 5,000 นะ vanguard ต้องติด Chaos นะครับ ต่อไป Look Deleter เอลินเมื่อ vanguard ติดชื่อเกรนะ unit นี้จะได้บวก 2,000 นะเมื่อตีจนจบการต่อสู้ แล้วก็เมื่อ unit นี้ถูก retire จากช่อง rear โดย cost หรือว่าโดยความสามารถของ Deleter ในสนามเราเอาใบนี้เข้าสู่ soul ได้นะ เป็นตัวตีอ่ะ คิดง่ายๆ เป็นตัวตี 9,000 นะ ต่อไป Resistance Star Vader Polonium นะครับ เป็นฝั่งของ Star Vader นะ ถ้าฝ่ายตรงข้ามมีการ์ดล็อก 2 ใบนะหรือมากกว่าก็จะได้บวกการ์ด 5,000 นะ แล้วก็เอามาใช้การ์ดจากแถวหลังได้เหมือนกันนะ เมื่อเริ่มต้น guard step ถ้า vanguard เราเป็น Chaos เนี่ย แล้วถูกโจมตีเอาใบนี้จ่าย1 soul blast เอามาการ์ดได้นะ ก็เป็นการ์ด10,000จากแถวหลังได้เหมือนกันนะครับ ต่อไป Trick Deleter Soul Ox เป็น Active นะครับ จ่าย1 Counter Blast เอาใบนี้เข้า soul แล้วเลือก Deleter 1ใบ retire เพื่อให้ 2 ใบบวกพลัง 3,000 กับ 3,000 และถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามอยู่ในสภาพ Delete อีกด้วยก็จะได้จั่วการ์ดเสีย rear guard 2ตัวได้บวก 2,000 แต่ได้จั่วกลับมา 1 ใบนะครับเสีย1 Counter Blast ด้วยเนาะไม่รู้คุ้มหรือเปล่าเนาะได้บวกพลังเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
Okay.
ต่อไป w a l t o s Messiah นะครับ G Break 1นะเมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear หรือว่าถูกปลดล็อกนะ ถ้า vanguard ติดเผ่าเมสไซอานะเผ่าที่อยู่ใต้ clan นะอย่างใบนี้ก็เป็นเผ่าเมสไซอาเหมือนกันนะครับ การ์ดใบนี้จะได้บวก 4,000 จนจบ turn นะบวก 4,000 ก็เป็น 11,000 ตีเข้านะเป็นเกรด1 11,000 ตีเข้า แล้วมี Gentle Break 2 ด้วยนะครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีหรือว่า boost นะจ่าย1 counter blast แล้วก็ล็อก unit นี้นะได้1 soul นะครับ ต่อไป Y Shield of Many World Interpretation นะ ภาษาไทยแปลเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันเนอะ การ์ดนี้จะบวก 4,000 ตามจำนวนการ์ดที่ถูกล็อกของเรานะ ถ้าถูกล็อกหลาย ๆ ใบ ก็จะได้บวกเยอะ ๆ ไปเลยอะนะ G Break 1นะมันตัวตีเหมือนกันโฟตอน reprint ออกมาใบนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้า vanguard ติด Star Vader แล้วฝ่ายตรงข้ามมีล็อกนะลงมาก็ได้ล็อกเพิ่มเติมอีกหนึ่งใบนะครับ ต่อไป Depose Deleter Gelola นะครับ เมื่อการ์ดนี้ลงช่อง rear guard นะถ้าฝ่ายตรงข้ามอยู่ในสภาพ Delete จะบวก 2,000 ตามจำนวน Deleter ใบอื่นในสนามเรา ตามจำนวน unit ถ้ามี Deleter อยู่เต็มสนาม 6 ใบก็ได้บวก 5 ใบนะ บวกนับ van ด้วยนะครับ ต่อไป Fierce Attack Star Vader ดับเนียมดูเนียมนะ เป็นเกรด 2 พลัง 9,000 นะครับ เมื่อจบ turn นะสามารถ จ่าย 1 soul แล้วก็ retire การ์ดนี้นะครับ เพื่อล็อกฝ่ายตรงข้าม 1 ใบนะให้ฝ่ายตรงข้ามเลือกเองนะ มีสนามอะไรอยู่ก็โดนล็อกอันนั้นนะครับ แล้วก็อันที่ 2 คือ Gentle Break 2 นะครับ เมื่อ unit นี้โจมตีถ้า vanguard ติดชื่อ Chaos นะ จ่าย1 Counter Blast นะครับ ให้ฝ่ายตรงข้าม เลือกการ์ด1ใบในมือตัวเอง ลงมาใน rear guard ในสภาพล็อกนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ทำเนี่ย เราจะได้จั่ว1ใบเนะแล้วการ์ดนี้จะได้บวกพลัง 10,000 อีกด้วยนะครับ ต่อไป Lady Bomber of Magnetic Storm พายุแม่เหล็กนะ เป็นไซส์2นะ เป็นเกรด2พลัง 9,000 นะครับ เมื่อการ์ดนี้ลงสู่ช่อง rear เนอะสามารถเลือกเกรด1หรือสูงกว่าจากมือนะลงในช่อง rear ในสภาพล็อก พอล็อกปุ๊บได้จั่วใบหนึ่งนะครับ นี่ไม่ต้องจิตอะไรเลยเนอะเอามาแบบมาอยากจะลงมาแล้วลงมาล็อกได้จั่วเนอะแต่ vanguard ต้องติดเผ่าเมสไซอานะจ๊ะ ต่อไปไมก้าเมสเซียนะครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีเนอะถ้า vanguard เป็นเผ่าเมสเซียนะ สามารถจ่าย1 counter blast แล้วก็ล็อกตัวเองเนอะดู 3 ใบบนกอง เลือก 1 ใบเข้าสู่ช่อง rear guard เราในสภาพล็อกนะแล้วสลับกองด้วยนะครับ แล้วก็ G Break 2 การ์ดใบนี้จะบวก 2,000 ตามจำนวนการ์ดที่ถูกล็อกของเราเองนะจ๊ะ เป็นตัวเอามาเพิ่มการ์ดในสนามได้นะจ๊ะ ต่อไป Laser Deleter Bird เมื่อ rear guard ที่มีคำว่า Deleter นะถูก retire โดย cost หรือว่าโดยความสามารถของการ์ด Deleter ของเราเนี่ย การ์ดนี้จะได้บวก 2,000 จนจบ turn นะ ถ้าโดน retire อยู่ 4 ใบก็บวกไป 8,000 นะ แล้วถ้าเกิดเกรด 3 หรือสูงกว่าที่ติดชื่อคำว่าเกรนะ การ์ดนี้จะได้บวก 2,000 ด้วย มันตัวตีนะตีแบบตีเยอะมากเลยนะ ต่อไป Star Wheeler Vela Junior Dragon นะครับ เมื่ออยู่ในนี้โจมตีถ้าฝ่ายตรงข้ามมีการ์ดล็อก 2 ใบหรือมากกว่า ห้าม call เกรด0จากมือนะจ๊ะ แล้วก็ มี Generation Break 1 ด้วยนะครับ ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถ Intercept ในคอลัมน์เดียวกับการ์ดที่ถูกล็อกได้ ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมีแถวหลังถูกล็อก แถวหน้าก็ห้ามเซฟด้วยนะจ๊ะ ในแถวเดียวกันกับการ์ดที่ถูกล็อกนะ ไม่ใช่แถวเดียวกับการ์ดนี้นะ
Okay.
ต่อไป Hack Deleter Gekiu นะครับ เป็น monster เกรด 3 เนอะ Deleter นะครับ เมื่ออยู่ในนี้เข้าสู่ช่อง van หรือช่อง rear เนอะจ่าย 2 soul ที่ติดชื่อ Deleter จนจบ turn นี้จะได้บวกพลัง 5,000 นะครับ และถ้าเกิดการ์ดใบนี้ลงช่อง vanguard ก็จะได้ delete vanguard ของฝ่ายตรงข้ามด้วย อันนี้เอามาเป็นตัวแก้ทางของ ZR สีแดงได้เนอะแบบให้ ride จากมือปั๊บ ride ปุ๊บว้าโดน delete บวกพลัง 5,000 อีกด้วย โอ้กลายเป็น โดน delete พลัง vanguard แต่ก็ยังเหลือพลังของ Heart อยู่นะ พลังก็จะเหลือ 11,000นะแต่นี้ก็จะกลายเป็น 16,000 ไปแล้วนะครับ แต่เขาก็ยัง triple drive ได้อยู่นะ แล้วก็ความสามารถที่ 2 นะ เมื่อ unit นี้ถูก retire จากช่อง rear guard ด้วยความสามารถหรือว่าด้วย cost ของ Deleter เนี่ย ถ้าเกิดเรามีการ์ดในมือ 3 ใบหรือน้อยกว่าก็จะได้จั่วเพิ่มอีกใบหนึ่งนะครับ ต่อไป Ideal Ego Messiah นะครับ เป็น Messiah ร่างใหม่นะ เมื่อนี้เข้าสู่ช่อง van หรือว่าเมื่อ G ทำการ stride นะจะเกิดแค่ 1 ครั้งใน1 turn นะ ก็ถ้าเกิดลงเราเริ่มหลังเราลงก็เกิดได้ทีหนึ่งแล้ว stride ก็เกิดอีกทีหนึ่งซ้ำไม่ได้นะ ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เลือกการ์ดจากมือเนี่ยเอามาช่อง rear ในสภาพล็อกนะ แล้วเราจะได้จั่วนะครับ แล้วก็เลือก vanguard ก็จะได้บวก 5,000 จนจบ turn นะ อันนี้ล็อกตัวเองเลยนะ ไม่ได้ไปยุ่งกับฝ่ายตรงข้ามเลยนะครับ ไม่ต้องเสีย counter blast ด้วยนะ ล็อกตัวเองปุ๊บจั่วเลย แล้วก็บวกพลัง 5,000 ตัวเองด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ต่อไปเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี ถ้าเราเป็นเกรด 3 หรือมากกว่าที่มีเผ่าเมสยา เผ่าไม่ได้รับเพิ่มนะ ถ้าเป็นเกรด 4 มาปุ๊บเผ่าเราไม่ได้รับเพิ่มต้องดูเผ่าของตัวเกรด 4 เลยนะครับ จ่าย1 counter blast แล้วล็อกตัวเองนะ เบิ่ง 3 ใบบนสุดของกองเลือก 1 ใบเข้ามาสนามในสภาพล็อกได้อีกด้วยนะครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่ การ์ดนี้ตีก็ตีปุ๊บตีไปก่อนเลย แล้วค่อยเกรดสี่เปิดออกมาปลดล็อก เอามาตีได้อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคเอาต่อไป Star Vader Chaos Break Close นะเป็น Chaos Break ที่มาในร่างใหม่เหมือนกันนะครับ เมื่ออยู่ในนี้เข้าสู่ช่อง Vanguard นะ หรือว่า G Unit ติดชื่อ Star Vader ทำการ stride ลงมา ให้เลือกทิ้งการ์ดติดชื่อ Star Vader จากมือเราได้ใบหนึ่ง ถ้าเราทิ้งเราได้1 soul แต่ตรงข้ามเลือก rear 1ตัวโดนล็อกนะครับ แล้วก็ความสามารถที่ 2 เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งจากมือนะ ถ้าเรามี heart เป็น Chaos เนี่ย สามารถจ่าย1 soul ให้ฝ่ายตรงข้ามเอาในมือเข้าสู่สนามเป็น rear guard ในสภาพล็อกด้วยนะ แบบบังคับดิดมือของฝ่ายตรงข้ามเลยนะครับ ต่อไปเป็น G Guard บ้างนะ Lark View of the Cosmos Cosmos Rep นะ ผิดหรือถูกยังไงก็ขออภัยนะกงล้อนะกงล้อ Cosmos ขนาดใหญ่นะอ่ะเมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง guard zone นะจ่าย1 counter blast นะครับ แล้วก็ให้ฝ่ายตรงข้ามเลือกล็อกแถวหลังของตัวเองใบหนึ่งแล้วก็การ์ดนี้ก็จะได้บวกพลัง 5,000 ด้วย ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามไม่มีแถวหลังเลยก็ไม่ได้บวกก็ไม่ได้อะไรเลยนะ ไม่ต้องจ่าย cost ด้วยนะ แต่ถ้าเกิดเราได้ล็อกฝ่ายตรงข้ามนี้ได้ทั้งล็อกและได้ทั้งบวกพลัง 5,000 นะ ถ้าเกิดล็อกตัวที่กำลังโจมตีมาเนี่ยก็จะได้พลังเขาก็หายไปด้วยอีกนะครับ ต่อไป Death Star Vader Chaos Universe Altani เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง van เนอะถ้า heart เราติดชื่อ Chaos จ่าย1 soul แล้วก็หงายการ์ด G Zone ที่ติดชื่อ Chaos นะครับ1ใบ แล้วก็เลือกให้ฝ่ายตรงข้ามเลือก rear guard 2ตัวของตัวเองนะ ให้ฝ่ายตรงข้ามเลือกเลย เราไม่ได้เลือกแล้ว แล้วก็ล็อกทั้งหมด 2 ตัวเนอะแต่ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามล็อกไม่ถึง2เนี่ย เราจะได้จั่ว2นะแล้วเหลือใบเดียวปุ๊บเราได้จั่ว2ใบเลย และเรายังเลือกได้อีก2 unit นะบวก 2,000 2,000 นะครับนะถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมีใบเดียวนี่ เราได้จั่วเพิ่ม2ใบแถมยังบวกพลังได้อีกด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาล็อก2ใบเราก็ไม่ได้อะไรเลยนะ ถ้าเกิดเขาล็อกได้2ใบปุ๊บก็ไม่มีบวกไม่มีจั่วอะไรเลยนะครับอ่ะต่อไป Genesis Dragon Integral Messiah นะเป็น GR นะครับ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard ถ้าจำนวนเผ่าเมสยาที่อยู่หงายอยู่หน้าอยู่ใน G Zone เนี่ย3ใบหรือมากกว่านะ ผู้เล่นทุกคนเอาการ์ดในมือทั้งหมดสับเข้า deck และจั่ว5ใบเลยโอ้ยมือเป็น10นี่โดนดิสเหลือ5ใบเลยนะเนี่ย ถือว่าดีเก่งเลยอะแล้ว deck ลิงโจ๊กเกอร์นี่แบบว่าปลดล็อกก็ตีหลายรอบนี่ฝ่ายตรงข้ามนี่ป่วนอยู่เหมือนกันนะ เราก็คำนวณดีๆนะ ถ้าเกิดมือเราน้อยๆนี่ก็พยายามการ์ดให้หมดก่อน แล้วก็ลงมารีมือใหม่เป็น5ใบจั่วขึ้นมาใหม่ได้นะถ้า trigger เยอะๆก็เข้ากองได้หมดเลยนะครับต่อไปเมื่อ unit นี้โจมตีนะจ่าย1 counter blast แล้วก็หงาย G Zone อะไรก็ได้นะ unlock ทั้งหมดเลยนะแต่ถ้าเกิดเรา unlock ได้3ใบเนี่ยได้ชาร์จ1ได้จั่ว1การ์ดนี้บวกหมื่นด้วยนะถึงการ์ดนี้จะไม่ได้บวกคีเนี่ยแต่มีการ Unlock ตัวเองได้ชาร์จได้จั่ว ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ถือว่าโอเคแล้วนะเมสไซอาเนี่ยเน้นที่เกรด2เนี่ยเกรด2เกรด1เนี่ยถือว่าเป็นตัวบุกที่ดีนะถ้าแบบทำเกรด2เกรด1ให้บุกได้หลายๆรอบนี่ เก่งมากเลยนะครับ ต่อไป Original Deleter กาโอลอยเป็น Deleter นะครับ ถ้า เรามี Vanguard ที่ติดชื่อ Deleter นะ แล้วการ์ดในมือเรามี 1 ใบหรือน้อยกว่าเนี่ย สามารถ stride โดยไม่ต้องจ่าย cost 1หรือ0เกิดขึ้นในกรณีไหน เกิดขึ้นในกรณีที่ฝ่ายตรงข้ามตีมาแล้วเราใช้การ์ดหมดเกลี้ยงแล้ว เราจั่วขึ้นมาก็จะเหลือใบหนึ่ง สามารถใช้ใบนี้จาก G Zone ได้นะแล้วก็ในมือ 1 ใบเอามาเล่นได้นะครับมีความสามารถ Active นะครับ เลือกการ์ดที่อยู่ใน G Zone ที่มี Deleter นะหงายการ์ดนั้น แล้วก็ rear guard 2ใบที่เป็น Deleter Retire นะ ถ้า Heart เราเป็น Deleter Delete ฝ่ายตรงข้ามอีกด้วยนะ นอกจากที่ว่าเราได้ stride ฟรีแล้วอะยัง delete ฝ่ายตรงข้ามได้อีกนะกันนะครับ โอเค นี่ก็หมดแล้วเนอะ G-EB03 กับ Link Joker เนอะมาทั้งสาย Messiah มาทั้งสาย Deleter เนอะแล้วก็สาย Chaos เลยเนอะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันได้นะ ถ้าสั่งซื้อกล่องนี้อยู่ในชุดของ G-EB02 และ G-EB03 นะครับ -1 นะ Link Joker คู่กับ Gate Nature นะ หรือว่าซื้อแบบแยก Link Joker ได้เหมือนกันนะครับ โอเค อ่ะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไร รอดูกันได้เลยนะ วันนี้แอดมินโอปอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย